สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะนำรีโมทแอร์ Hitachi นะครับมานำเสนอการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทตัวเทียบนะครับ มาดูข้างหลังนะครับข้างหลังคือใส่ถ่านนะครับ สองก้อนนะครับเห็นไหมครับ ใส่ถูกขั้วนะครับ ใช้ขนาด สาม เอ นะครับสองก้อนนะครับ กดลงนะครับกดฝาปิดลงนะครับนี่นะครับ ใส่เสร็จก็ใส่กลับที่เดิมนะครับมาดูปุ่มในรีโมทกันนะครับไล่จากข้างบน ลงมานะครับอันนี้คือปุ่มปุ่ม heat หรือปุ่มพัดลมนะครับนี่ปุ่ม dry แล้วความชื้นนี่ปุ่มโหมดความเย็นหรือ ปุ่มเปิดแอร์นะครับ ข้างล่างนี้คือ reset reset รีโมทคือหา ปากกาหรือไม้เล็กนะครับจิ้มลงไปนะครับกดลงไปนะครับ รีโมทก็จะกลับคืนค่าโรงงานนะครับ ถัดมานะครับปุ่ม sleep นะครับใช้สำหรับการนอนหลับนะครับ ปุ่มนี้ปิดแอร์นะครับ ปุ่มนี้คือ full power นะครับพัดลม คอยเย็นแต่แรงสุดนะครับ ใช้กรณีที่เราเปิดแอร์ใหม่ๆนะครับห้องจะร้อนๆนะครับปุ่มนี้คือตั้งเวลาปิดนะครับ ปุ่มนี้ตั้งเวลาเปิดนะครับ ปุ่มนี้เพิ่มอุณหภูมินะครับเพิ่มยิ่งเพิ่มยิ่งร้อนนะครับปุ่มนี้ลดอุณหภูมินะครับยิ่งลดยิ่งเย็นเนี่ยเย็นนะครับ ปุ่มนี้คือ ปรับ speed พัดลมนะครับ ปุ่มนี้คือ สวิงนะครับและไม่ให้สวิงนะครับบานเกล็ดนะครับปรับทิศทางลมขึ้นลงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเปิดแอร์ต้องใช้ปุ่มนี้นะครับโหมดความเย็นนะครับหรือ on นะครับ ถ้าเราปุ่ม เปิดปุ่มปิดแอร์ก็จะไม่ไม่ขึ้นนะครับแอร์จะไม่ทำงานนะ เปิดปุ่มนี้นะครับเห็นไหมครับ พอเราเปิดมาก็อยู่ในโหมดความเย็นนะครับ พร้อมกับปรับอุณหภูมิตามใจชอบนะครับอุณหภูมิเราตั้งไว้ แล้วแต่เราชอบนะครับบางคนก็ชอบฉ่ำก็ยี่สิบสององศาเซลเซียสก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ยี่สิบห้าองศานะครับสัญลักษณ์เกล็ดหิมะนี่ครับแฉกๆนี่ครับ โหมดความเย็นนะครับ ถ้าเรามากดโหมดแรกนะครับเห็นไหมครับ โหมดความร้อนหรือพัดลมนะครับแอร์ก็จะ ตัดระบบคอมเพรสเซอร์ไปก็มีแต่พัดลมความเย็นทำงานนะครับ มาดูปุ่มถัดมานะครับปุ่ม dry ไร้ความชื้นนะครับรูปหยดน้ำนะครับ ก็เหมาะสำหรับ วันไหนฝนตกหรือคนมี ภูมิแพ้อากาศนะครับก็ใช้ โหมดนี้ได้นะครับ จะควบคุมความชื้นภายในห้องเรานะครับ แต่แนะนำให้ตั้งโหมดนี้นะครับ โหมดความเย็นนะครับ มาดูข้างล่างนะครับอันนี้มาดูปุ่มนี้ครับปุ่ม sleep นะครับเหมาะสำหรับ ตอนนอนกลางคืนนะครับ ตั้งได้เจ็ดชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วก็จะกระโดดเป็นเจ็ดชั่วโมงเลยนะครับ ปุ่มนี้คือ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นหนึ่งองศาเซลเซียสนะครับ และอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งองศาเป็นสององศาเซลเซียสนะครับ เหมาะสำหรับ ตอนนอนนะครับเพื่อจะไม่ให้ห้องเราเย็นมากนะครับถ้าเราจะยกเลิกนะครับ นี่นะครับ กดที่ sleep ครั้งนะครับ มาดูปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม High Power นะครับ หรือพัดลม speed สูงสุดให้เรานี้นะครับ ปุ่มนี้เหมาะสำหรับเปิดแอร์ใหม่ๆนะครับ เราก็ต้องใช้ปุ่มนี้นะครับ ในการทำงาน ปุ่มนี้ก็โหมดนี้จะใช้ในการทำงานไปอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะกลับไปสู่โหมดพัดลมเดิมที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกนะครับ ก็กดที่โหมดเดิมนะครับ ปุ่มนี้นะครับเห็นไหมครับ คือปุ่มตั้งปิดแอร์นะครับ สมมติว่าเราตั้งอีกสองชั่วโมงปิดแอร์นะครับ ก็ ก็กดแล้วก็ยิงรีโมทไปที่บอร์ดแอร์นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกนะครับ เราก็กดไล่ชั่วโมงไปนะครับ แล้วค่อยกลับมาเป็นหน้า อุณหภูมินี้นะครับ ก็ถือว่ายกเลิกนะครับ โหมดตั้งเวลาปิดแอร์ก็ได้ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตั้งเปิดก็เหมือนกันนะครับ ได้ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในการตั้งเปิดก็ต้องเอาเอาเบรกเกอร์แอร์ขึ้นไว้ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้ไฟไปเลี้ยงที่บอร์ดแอร์นะครับ มาดูปุ่มถัดมานะครับ ปุ่มปรับ speed พัดลมนี้คือ speed อัตโนมัตินะครับ เห็น A ไหมครับ A ก็คืออัตโนมัตินะครับ speed อัตโนมัติให้เรานะครับ อัตโนมัติก็หมายถึงว่าห้องเราตอนแรกๆเราร้อนก็จะจะ speed พัดลมแรงสุดให้เรานะครับ พอห้องเย็นขึ้นมาก็ speed medium หรือเย็นตามที่เราตั้งไว้ก็เป็น low นะครับ พอเรากดอีกหนึ่งครั้งก็เป็น speed สูงสุดนะครับ speed สามนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง speed สองนะครับ หนึ่งครั้ง speed หนึ่งนะครับ กดอีกครั้งก็เป็น speed อัตโนมัตินะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ นี่คือตั้งสวิงและไม่สวิงครับ เราถ้าอยู่ในโหมดที่สวิงเรากดหนึ่งครั้งก็ยกเลิกการสวิงก็จะปรับตามองศาที่เราต้องการนะครับ สรุปนะครับ เราก็มาตั้งแอร์อยู่ในโหมดความเย็นนะครับ เพื่อจะให้ห้องเราทำงานเย็นนะครับ และทีนี้ก็มาดูที่อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ บางคน แต่แนะนำให้ช่วงประหยัดไฟเขา ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ เราตั้งไว้ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มาเปิดเปิดใช้โหมดเทอร์โบนะครับ หรือโหมด powerful นะครับ ให้ห้องเราเย็นเย็นเร็วๆนะครับ เพื่อจะไล่ความร้อนภายในห้องให้เรานะครับ ให้เย็นๆนะครับ แล้วก็ก็มากดที่สวิงนะครับ ให้บานเกล็ดสวิงขึ้นลงเพื่อจะให้ลมกระจายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ